รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรายังอยู่กันที่บ้านอาจ้อในพื้นที่ตำบลไม้ขาวอำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต สัปดาห์ที่แล้วเราได้ทำความรู้จักกับบ้านอาจ้อ จากบ้านที่ถูกทิ้งร้างไว้ 37 ปี กลับมาสวยงามโดดเด่นได้อีกครั้ง เพื่อเป็นของขวัญให้กับอากง โดยทายาทรุ่นที่ 4 ของตระกูล ทั้งจี้จุ๋มโกออสและโอ๊ก3พี่น้องที่ทุ่มสุดตัว เพื่อเนรมิตตึกเก่าสไตล์ชิโนโคโลเนียน ที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีคศ 1936 หรือเมื่อ 86 ปีก่อนค่ะ ให้กลับมาเป็นอังมอเหลาบ้านเดี่ยว 3 ชั้น สีขาวสวยสะดุดตา ตามแบบสถาปัตยกรรมชิโนโคโลเนียลซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ บนพื้นที่ 2 ไร่ของครอบครัว ปัจจุบันบ้านอาจ้อคือจุดหมายปลายทางสำคัญของนักเดินทาง ทั้งสายกิน สายมู สายโซเชียล สายวัฒนธรรม เลือกเดินทางมาเสพความสุขที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์บ้านอาจ้อ ที่ยังคงไว้ซึ่งเรื่องเล่าและเอกลักษณ์กลิ่นอายของวันวานในช่วง 8 ทศวรรษอย่างครบถ้วนค่ะ ดังนั้นใครที่มาเที่ยวชมบ้านอาจ้อ ทั้งทานอาหารหรือชมในตัวบ้าน ก็จะอิ่มบุญได้รับความสุขกลับบ้านด้วยค่ะ เพราะรายได้และกำไรทั้งหมดที่ได้ จะถูกส่งต่อไปสู่เด็กๆที่รอคอยโอกาส และรอคอยความช่วยเหลืออยู่ค่ะ ที่นี่จึงเป็นสถานประกอบการที่ไม่แสวงหาผลกำไรอย่างแท้จริง วันนี้ขวัญนัดกับจี้จุ๋มและโกออสนำชมพิพิธภัณฑ์บ้านอาจ้อ ด้านในจะมีห้องอะไรบ้างมาชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ภายในบ้านอาจ้อแล้วนะคะ กับเจ้าของบ้านทั้งสองคนนะคะ คุณออสและพี่จุ๋มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันดับแรกเลยก่อนจะดูอย่างอื่น อยากจะแนะนำเจ้าของบ้านก่อนนะครับ ก็คืออาจ้อ นะครับของออสตามชื่อบ้านหลังนี้ที่เราตั้งขึ้นมา จริงๆต้องแนะนำตั้งแต่รุ่นออสไปก่อนออสเป็นรุ่นที่4นะครับแล้วก็พี่จุ๋มนี่ต้องเรียกว่าจริงๆเป็นรุ่นที่3นะจี้นะเทียบเท่านะ
กรุณาเรียกพี่ค่ะ ถ้าเรียกน้านี่มีปัญหาเลย
เรียกจี้นะคะจี้จุ๋ม
จริงๆเขาควรจะต้องเรียกตุ่มน้านะใช่ไหมน้า
ใช่ต้องเรียกนะต้องเรียกอี
อีอีแปลว่าน้า
ก็ออสเป็นรุ่นที่4เรียกคุณทวดนะครับนี่เป็นคุณทวดเราเรียกแกว่าอาจ้อเป็นภาษาจีนฮกเกี้ยนนะครับก็เลยตั้งใจตั้งชื่อบ้านหลังนี้ว่าบ้านอาจ้อ นะครับหรือแปลว่าบ้านทวดนั่นแหละ ก็ขวามือเนี่ยก็เป็นอาจ้อชายชื่อหลวงอนุภาสภูเก็ตการ นะครับชื่อจีนชื่อตันจิ้นหงวนเป็นแซ่ตันส่วนอาจ้อหญิงนี่ชื่อเอียบลุยหุ่นนะครับสองท่านแต่งงานกันทำเหมืองแร่ดีบุกจนเจริญรุ่งเรืองแล้วก็กลายเป็นมหาเศรษฐีในยุคนู้น บ้านแบบนี้ที่เราอยู่กันเนี่ยเราเรียกว่าอังมอเหลาหรือบ้านฝรั่งหลังนี้เป็นหลังที่2ของแกนะครับหลังแรกจะอยู่ในตัวเมืองนะแต่ว่าหลังที่2หลังนี้เนี่ยแกไม่ได้สร้างบ้านหลังนี้จาก เงินที่มาจากการทำเหมืองแต่ว่าจะมาจากการที่ขายยางพาราตอนนั้นมันเป็นยุคสงครามโลกและยางพาราก็ ขึ้นราคาณตอนนั้นก็ขึ้นราคาเป็น จากโลไม่กี่บาทขึ้นเป็น20กว่าบาทในสมัยนั้นก็ได้เงินมาทั้งหมด 700,000 มาทำบ้านหลังนี้ทั้งหลัง สองรูปเนี่ยออสเชิญมาจากที่เหมืองเจ้าฟ้านะครับเหมืองเจ้าฟ้าเป็นเหมืองแร่ดีบุกที่อาจ้อตอนนั้นทำเป็นเหมืองแร่ดีบุกเป็นเหมืองฉีดที่เจริญรุ่งเรืองมากตอนนั้นก็ส่วนกลางพระราชทานชื่อให้ว่าเจ้าฟ้าแล้วก็เรื่องฮวงจุ้ยก็ผู้หญิง เจ้าทางคนจีนจะเอาผู้หญิงไว้ซ้ายเอาผู้ชายไว้ด้านขวาสลับกับคนไทย เนาะเพราะงั้นอันนี้เราก็เลยมาวางตามศาสตร์ของคนจีนว่าวางแบบนี้จริงๆนะครับแล้วก็ใช้เป็นการตกแต่งด้วยว่าด้านซ้ายเราเล่าเรื่องชีวิตผู้หญิงด้านขวาเล่าเรื่องชีวิตผู้ชายแยกกันสองข้าง
หากเดินเข้ามาในบ้านอาจ้อด้านขวาจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับผู้ชาย ด้านซ้ายเล่าเรื่องของผู้หญิง วันว่างของผู้หญิงสมัยก่อนเขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ขณะที่อยู่รอสามีที่บ้าน ไปฟังจี้จุ๋มเล่ากันค่ะ
ถ้าเล่าชีวิตผู้หญิงปุ๊บมาเลยจ้ะเล่นไพ่จ้ะ
มาค่ะ ในห้องนี้ก็จะมีโซนนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ยอ๋อใช่ใช่เพราะว่าพอสามีไปทำงานหมดแล้วใช่ป่ะจริงๆผู้หญิงแอบเหงานะถูกไหมมีคนใช้มีนั่นโน่นนี่สมัยก่อนเขาเลี้ยงคนใช่ไหมก็พอสามีออกไปทำงานแต่เช้าคือคิดดูดิวันหนึ่ง7-8 ชั่วโมงนะกว่าจะกลับมาผู้หญิงทำอะไรคะเล่นไพ่สิคะคุณ เหมือนไหมออส เหมือน แต่การเล่นไพ่นี้ทำให้คนแก่ของภูเก็ตไม่มีใครเป็นอัลไซเมอร์
ตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนมุมเป็นเหมือนมุมของ
คิดเลขทั้งวันคิดเลขทั้งวันค่ะโต๊ะแววโต๊ะแวว
ผู้หญิงเขาจะเล่นไพ่ทั้ง งาน
ใช่โต๊ะแววกันเลยทีเดียว ถ้าสมัยของอาม่านะเวลาเขาโยนเขาโยนอย่างนี้นะ
ขวัญชอบความน่ารักความเป็นธรรมชาติของจี้จุ๋ม
อย่างเงี้ยนึกออกปะคือแบบมันต้องมี action อะ
เพราะทำให้คนรอบข้างหรือคนที่อยู่ใกล้ๆมีความสุข
อย่างเงี้ยมันต้องแบบ อย่างเงี้ยไอ้นั่นก็
มีแต่เสียงหัวเราะ นี่คือเสน่ห์ของจี้จุ๋ม
ตาย อย่างเงี้ย
ใครอยากจะมาพบกับความน่ารักกวนๆแบบคนจริงใจ
โยนอะไรมาไอ้ฝั่งนี้โยนอะไรมาเราต้องแบบอย่างนี้
ชมรายการจบก็รีบแพ็คกระเป๋า
ถ้าปกติอะต้องงี้
มาเที่ยวชมบ้านอาเจ้าจังหวัดภูเก็ตได้เลยค่ะ
คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ทำธุรกิจกับต่างชาติเยอะเพราะฉะนั้นเวลาทำธุรกิจกับต่างชาติเยอะเนี่ยเวลาเขามาทำธุรกิจส่วนมากจะมาพร้อมของขวัญ แล้วพอมาพร้อมของขวัญเขาก็จะเอาโน่นเอานี่มาแล้วเราจะรู้เลยว่าในเนี้ยมีของเยอรมันมีของจากอังกฤษอะไรเงี้ยนั่นแหะเราทำธุรกิจกับใครก็จะประมาณนั้นแต่ในขณะเดียวกันเราก็ซื้อของ import ด้วยเพราะว่าเรือสินค้ามาลงที่ภูเก็ตเยอะ เราไม่ค่อยได้ใช้ของกรุงเทพเราใช้ของปีนังสิงคโปร์ยุโรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ้านอาเจ้าได้บอกเล่าเรื่องราวของการทำธุรกิจของชาวภูเก็ตสมัยก่อน เป็นการเล่าผ่านสิ่งของเครื่องใช้ที่เก็บรวบรวมไว้ภายในบ้าน ให้เด็กๆยุคนี้ได้เห็นความรุ่งเรือง การติดต่อค้าขายในสมัยโบราณผ่านบ้านอาจ้อ บ้านที่สามพี่น้องช่วยกันรีโนเวทคืนชีวิตให้กลับมาส่งความสุข และสร้างรอยยิ้มให้กับอากงอีกครั้งค่ะ
บ้านนี้เอาทำให้อากงนะเพราะอากงไม่สบาย เพราะงั้นเนี่ยถ้าเดินเดี๋ยวเดินดูรอบบ้านจะเห็นเครื่องดนตรีเยอะแยะไปหมดเลย เพราะว่าอากงเป็นคนทำวงดนตรีวงแจ๊สเป็นวงแรกของภูเก็ตชื่อว่า The Shark เวลาแกกลับมาบ้านเนี่ยก็เลยอยากให้แก happy ที่สุดก็เลยเอาเครื่องดนตรีมายัดไว้เต็มบ้านเลย
ชมห้องปีกซ้ายที่บอกเล่าเรื่องราวของผู้หญิงกันแล้ว โกออสก็นำขวัญชมห้องทำงานในส่วนของผู้ชายกันต่อค่ะ
ปีกผู้ชายเนี่ยเป็นเรื่องการทำงานนะครับแล้วก็การทำเรียกว่าเมื่อก่อนเขาทำเหมืองแร่เนาะก็จะมีเรื่องของแผนที่ อันนี้เป็นแผนที่ภูเก็ตโบราณตั้งแต่ปี 1945 ก็ตอนจบสงครามโลกครั้งที่ 2 พอดี ถ้าดูตามแผนที่เนี่ยเป็นแผนที่จังหวัดภูเก็ตอาจ้อบ้านอาจ้ออยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ตรงนี้เมื่อก่อนไม่มีสะพานสารสินนะครับเวลาจะขึ้นเวลาจะข้ามไปฝั่งพังงาต้องเอารถหรือคนเนี่ยต้องไปรอเรือเขาเรียกว่าแพขนานยนต์แล้วก็ข้ามไปฝั่งด้านโน้น ทีนี้ ตรงนี้เป็นตัวเมืองภูเก็ต ตอนนั้นที่อากงต้องปิดบ้านหลังนี้เพราะว่าบ้านอาจ้ออยู่นี่ เวลาจะเข้าเมืองทีก็ต้องขับรถมาตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงาน นะโต๊ะทำงาน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องโทรเลขโบราณ อันนี้ไปขุดมา บ้านสมัยก่อนก็จะมี encyclopedia อย่างนี้ เพราะเมื่อก่อนยังไม่มี Google ก็จะมีหนังสือเป็นเล่มเล่มเล่มบอกจักรวาลและอวกาศอะไรแบบนี้มาวางให้คนได้อ่านกันแล้วก็มีอันที่หายากสุดอันนี้ให้จี้จุ๋มมาเล่าดีกว่าเพราะว่าเป็นของป๋าจี้จุ๋ม อันนี้เป็นตั๋วถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1
ป๋าจี้อ่ะคือเป็นคนจนอาม่าจี้อ่ะลูกสาวคนพอมีอันจะกินคราวนี้เขาบอกว่าเขารอกันตั้ง 7-8 ปีกว่าอาม่าจะยอมยกให้เพราะว่าอาม่าบอกว่าจนไม่กลัวกลัวจะเลี้ยงลูกสาวไม่ไหวเพราะฉะนั้นเขาใช้เวลาพิสูจน์ 7-8 ปีแต่1วันก่อนที่จะแต่งงาน ป๋าถูกรางวัลที่1โอ้อยู่ดีอ่ะ2510อ่ะได้ 500,000 บาท มะจี้เขาก็เรียกว่าเป็นเจ้าสาว 500,000 จากแหวนเพชรเม็ดเท่าขี้ตานะคะคุณกลายมาเป็นแหวนเพชรเม็ดเท่าตาดำอย่างนี้
นั่นคือเยอะมากเจ้าสาว500,000
แต่ที่น่ารักก็คือว่าสมัยก่อนอะเอาลอตเตอรี่ไปที่แบงค์ แบงค์จะออก memo ว่านายนี้ชื่อนี้ได้ถูกรางวัลที่1ฉลากเบอร์นี้แล้วถือใบนี้ไว้แล้วเอาไปขึ้นเงินที่กรุงไทย น่ารักมันน่ารักอ่ะก็เลยแบบว่าเอามาติดไว้เผื่อใครไม่เคยเห็น
หลังจากแวะพักชมโฆษณาให้ยี่จุ๋มได้เล่าเรื่องลอตเตอรี่ของป๋าที่จุ๋มให้ฟังแล้วโกออสก็นำขวัญชมห้องต่อค่ะ
วนมาฝั่งนี้มาดูรูปนี้นิดนึงรูปนี้นี่ตอนที่เราทำบ้านเสร็จ นะครับทำบ้านเสร็จตอนนั้นก็ได้อากงอาม่ามาถ่ายรูปกันหน้าบ้าน อันนั้นเป็นการจับปูใส่กระด้งเลยวันนั้นพอมีรุ่น2อากงอาม่าแล้วนี้ก็เป็นป้ารุ่นที่3แล้วผมรุ่นที่4อยู่ตรงนี้แล้วก็อันนี้รุ่นที่5ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายหน้าบ้านหลังนี้ตอนที่บ้านนี้เสร็จตอนต้นปี ก็เลยกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ไปเลยภาพนี้ นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์โบราณบ้านนี้ เวลามาเที่ยวบ้านอาจ้อเนี่ยอันนี้ก็จะบอกเลยว่าอันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ยุคของบ้านหลังนี้เลยเป็นชุดเก้าอี้รถถัง ก็จะมีโต๊ะรับแขกนี่จะมีโต๊ะไม้ตัวหนึ่งมีเก้าอี้4ตัวแล้วก็จะมีตัวสำหรับตั้งสมุดชุดหนึ่ง
อันนี้คือตัวที่อยู่ในบ้านหลังนี้อยู่แล้ว
ใช่แต่เมื่อก่อนไม่ใช่สีนี้อันนี้ผมเอามาซ่อมใหม่ นะครับนี่เราเปลี่ยนสีเบาะแต่กี้บอกว่ามีที่ตั้งสมุดชุดหนึ่งแล้วก็จะต้องมีที่แขวนเสื้ออันหนึ่งก็คืออันนี้ ส่วนห้องฝั่งที่ผมนั่งด้านหลังเนี่ยห้องนี้เดิมทีเป็นห้องที่แขกเวลามาบ้านเนี่ยเขาก็จะมาพักห้องนี้นะครับตอนนี้ก็กลายเป็นห้องโชว์เรื่องของการเป็นห้องทำงานด้วยแล้วก็เป็นเรื่องโชว์เรื่องของการห้องสูบฝิ่น ห้องของงานพิพิธภัณฑ์พวกนี้ให้ลูกค้าได้มาเรียนรู้ อันนี้เราเล่าเรื่องของฝิ่นเพราะว่าสงครามฝิ่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้คนจีนเนี่ยอพยพออกมาจำนวนมากมาตายเอาดาบหน้าที่ประเทศอื่นๆรวมถึงเป็นรูทที่วิ่งมาที่มาลงที่ภูเก็ตนี้ด้วยมาทำเหมืองแร่สมัยนั้นที่เขามากันเขาก็จะมาสูบฝิ่นกันด้วยที่นี่นะครับก็จะมีอุปกรณ์สูบฝิ่นตรงนี้ มีหมอนฝิ่นและนี่เขาเรียกปอฉึงอันนี้เป็นเก้าอี้โบราณ อันนี้เก่ากว่าบ้านนี้อีก
โถงกลางดอกโบตันกลายเป็นมุมยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวต้องแวะมาถ่ายภาพเช็คอินกับบ้านอาจ้อ เป็นมุมมหาชนของบ้าน บริเวณโถงกลางก็จะมีช็อปจำหน่ายสินค้าชุมชนจากทั่วประเทศด้วยค่ะ
พิพิธภัณฑ์เนี่ยเราต้องบอกว่าเราอิงตามของเดิมที่สมัยก่อนเขาใช้งานจริงๆนะครับอย่างห้องที่ขายของชุมชนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยจริงๆเป็นห้องที่อาจ้อนอนห้องนี้เนี่ยถ้าตามหลักฮวงจุ้ยบ้านห้องนี้ถือว่าเป็นห้องที่ ดีที่สุดในบ้านเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศที่เย็นที่สุดส่วนทิศที่ร้อนที่สุดในบ้านก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นบันไดเดิมเราก็เก็บของเดิมไว้เท่าที่เราเก็บได้นะครับห้องของอาจ้อเนี่ยเราเปลี่ยนจากห้องนอนของแกกลายเป็นห้องที่ทำประโยชน์มากก็คือกลายเป็นห้องขายของของชุมชน ก็หวังว่าอาจ้อจะมาช่วยสนับสนุนให้ที่เนี่ยมันขายได้ดีอันนี้ก็จะเป็นของชุมชนทั่วประเทศบวกกับศิลปิน นะครับเอาของมาขายตรงนี้ ส่วนตัวบ้านเนี่ยตั้งแต่เดินเข้ามาในบ้านจะเห็นเลยว่ากระเบื้องทุกอย่างจะเป็นของเดิมหมดเลยเขาเป็นสถาปัตยกรรมแบบชิโนโคโลเนียลบ้านนี้และนี้ก็นำเข้ามาจากปีนังและต้นฉบับบ้านนี้ก็มาจากปีนังต้องมาเดินเที่ยวเลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังได้เพราะมันรายละเอียดมันเยอะมากเลยบ้านนี้ โถงกลางนี่จริงๆอยากให้มองที่พื้นก่อนเลยพื้นกระเบื้องทุกอย่างก็จะเป็นของโบราณทั้งหมดนะครับแล้วก็ ตรงพื้นเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีกระเบื้องลายอยู่ด้วยกระเบื้องลายนี้จะบอกอาณาบริเวณที่แขกเวลามาบ้านเนี่ยเขาก็จะมาอยู่กันในโถงตรงนี้เป็นหลักถ้าไม่สนิทกันจริงๆเขาก็จะไม่เดินออกจากกระเบื้องนี้ไปที่อื่นนะครับพอสมัยก่อนพอเริ่มสนิทกันก็จะไปห้องนั่งเล่นได้ ไปห้องทานข้าวได้แล้วก็ ก็จะอยู่กันแค่นี้เพราะงั้นเนี่ยหลังบ้านตรงนู้นก็สุดหลังบ้านแล้วก็จะมีประตูปิด นะครับเดี๋ยวเดินมาดูต่อด้านนี้ครับ อันนี้มาดูผนังกลางบ้านนิดนึงจริงๆแล้วตรงนี้สมัยก่อนเนี่ยตามหลักคนจีนโบราณจะต้องมีตู้กระจกเพราะว่าน่าจะเอาไว้สะท้อนของไม่ดีออกจากบ้านพอคนเดินเข้ามาปุ๊บจะมีกระจกตรงนี้ด้วยแต่บ้านนี้ตู้กระจกถูกย้ายไปไว้ด้านหลังตั้งแต่ก่อนที่ผมจะเข้ามาซ่อมนะครับก็เราก็ได้ตั้งใจจริงๆก็ที่จุ๋มไอเดียที่จุ๋มบอกว่าตรงนี้ถ้าวาดรูปต้องปังแน่ๆเลย ก็เลยตั้งใจจะวาดรูปตรงนี้นะครับก็ดีไซน์ตั้งใจกันว่าบ้านนี้อยากทำเป็นบ้านอาจ้อผู้หญิงนะครับโลโก้เราก็เลยเป็นเรื่องของดอกโบตัน สำหรับออสเองนะถ้าบ้านอาจ้อเองนะมันก็เป็นบ้านแห่งความสุขด้วยเพราะว่าเหมือนโลโก้เนาะมันจะมีโลโก้ของบ้านที่เราดีไซน์กันนะครับอันนั้นก็เราตั้งใจนะครับใช้ดอกโบตันเป็นตัวนำทางโบตันเนี่ยเป็น DNA หลักของบ้านหลังนี้เลยในการทำโปรเจกต์ทั้งหมดดอกโบตันมันหมายถึงความสุขมันหมายถึงความสมบูรณ์เนาะแล้วก็ตัวโบตันเองเราก็ซ่อนรูปอาจ้อผู้หญิงเอาไว้ตรงกลาง เป็นผู้หญิงกล้ามวยอยู่แล้วรอบๆก็เป็นหัวใจ9ดวงเป็นลูกทั้งหมด9คน นะครับแล้วก็รวมทั้งหมดเป็นดอกโบตันรูปนี้ก็เปรียบเสมือนเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเป็นศูนย์กลางความรักของบ้านก็อยากให้บ้านนี้มันเป็นศูนย์กลางอันหนึ่งที่จะกลายเป็นความรักของทั้งหมดที่นี่ เดี๋ยวน้ำตาไหล เดี๋ยวไปโถงด้านนี้หน่อยเป็นโถง living room นะครับตอนนี้เราทำเป็น family room มาดูด้านนี้นะครับอันนี้จะได้เข้าใจ ผังครอบครัวแบบง่ายๆเนาะอันนี้ก็รุ่นที่1อันนี้คืออาจ้อ นะครับรุ่นก่อตั้ง อันนี้รุ่นที่2รุ่นคุณปู่นะครับที่อาศัยอยู่บ้านนี้เราก็มาซ่อมบ้านให้แกนะอันนี้รุ่นที่3รุ่นป๋า นะครับแล้วผมก็รุ่น4ก็ไปอยู่ในนู่นและนี่ก็คนสำคัญพี่จุ๋ม <laughs> คนแต่งบ้านหลังนี้ตอนเด็กๆนะครับแล้วก็ข้างบนนี้อันนี้นี่อยากแนะนำด้วยเพราะว่าเป็นแม่ของอาจ้อนะครับเราจะเรียกว่าจอจ้อ อันนี้เป็นรุ่นที่แต่งงานกับคนจีนเลย นะครับเพราะแกเป็นคนพังงาเป็นคนไทย แล้วก็อาจ้อนี้ต้องเรียกตัวเองว่าบาบายอนย่าแล้วเพราะว่าเป็นลูกครึ่ง จีนกับไทย ถ้าไปบ้านคนโบราณในเมืองที่เป็นบ้านแถวยาวๆอ่ะลูกเขาเยอะลูก5ลูก10คน20คนเวลาเขาแต่งงานก็จะมีลูกบนผนังเรียงยาว แล้วก็อันนี้เป็นรูปบ้านเมื่อ5ปีที่แล้วก่อนที่เราจะทำการซ่อม นะครับก็จะมีถ้ายกตัวอย่างก็ต้องยกตัวอย่างภาพนี้อันนี้ก็เป็น หน้าต่างบานนี้เลยนะครับอันนี้ก็
ที่บอกว่าพังแล้วจริงๆ
พังเยอะมากพังจริงๆแล้วเราก็ต้องซ่อมนะครับตอนซ่อมก็ต้องถอดเฟรมหน้าต่างออกก็ปรากฏถอดปุ๊บผนังถล่มทั้งผืนเลยก็เดี๋ยวเวลามาดูบ้านจะเห็นว่าตรงนี้สีผนังไม่เหมือนกันสองด้าน ก็จะเป็นผนังที่ก่อใหม่กับผนังเดิม นะครับ แล้วก็ด้านนี้อันนี้จริงๆอันนี้เดี๋ยวมาดูที่บ้านเหมือนกันมันเป็นเรื่องสิ่งที่เราตั้งใจจะทำกับที่นี่นะครับก็จะเป็นมันไม้แบบ
พอเห็นภาพเดิมกับภาพปัจจุบันคือแบบว่าสวยงามมากค่ะ คือ ใช้เวลา3 ปีจริงๆในการที่จะแบบทำให้กลับมาสวยงามอีกครั้งหนึ่งกลับมาเหมือนเดิม
ใช่ใช่ แล้วข้างล่างก็เป็นพวกถ้วยโบราณในนี้ตอนนี้เราก็ไม่ได้ไปเสิร์ฟลูกค้าแล้วกลัวมันแตกหาไม่ได้แล้ว นี่ก็จะเป็นห้องกินข้าวเดิมของบ้านนี้ตอนนี้ก็
โต๊ะแดงใช่ไหมคะ
ชื่อตอนนี้มาเปลี่ยนเป็นร้านอาหารชื่อร้านโต๊ะแดงนะครับก็มีห้องอาหารแล้วก็มีห้องครัวเรามาตีทะลุกันนะครับที่อยากจะเล่าในนี้จะมีเรื่องของฮวงจุ้ยเนาะมันก็จะมีเตาไฟสุดด้านนู้นเลยที่เป็นบาน้ำ นะครับอันนู้นคือเตาไฟโบราณบ้านคนโบราณเขาบอกไม่เอาไฟไว้ในบ้านก็คือเตานั้นต้องอยู่นอกบ้านเลยเป็นที่มาของการสร้างปีกเนี่ยออกไปแล้วเอาเตาไปไว้ข้างนู้น แล้วก็มีที่ทำกับข้าว มีที่ล้างจานมีตู้ข้าวอะไรอยู่ตรงนั้นด้วย อ๋อลืมบอกว่าจี้จุ๋มเนี่ยตำแหน่งที่เรียกจี้จุ๋มก็คือเป็นสถาปนิกของบ้านนี้
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะให้สถาปนิกของบ้านนำชมโต๊ะเครื่องแป้งของผู้หญิงโบราณในบ้านอาจ้อกันต่อค่ะ
อันนี้เป็นโซนแต่งตัวนะก็เป็น dressing corner นะคะก็คือเพราะเมื่อก่อนนะห้องน้ำอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นห้องเก็บของนะห้องน้ำพอผู้หญิงเนี่ยอาบน้ำเสร็จก็กระโจมอกเลยแล้วก็เดินออกมาแล้วก็มาแต่งตัวตรงนี้ เครื่องประทินโฉมทั้งหลายเนี่ยก็คือ ยังเจอของเก่าอยู่บ้าง เพราะว่าในตู้เนี้ยตอนที่เปิดออกมาเซอร์ไพรส์มากเลยอะแบบมันยังมีของอยู่ แต่สิ่งที่อยากนำเสนอมากๆนะสิ่งที่เราเจอในตู้นี้ก็คือน้ำหอม 4711 ถ้าบ้านเราเรียก 4711 แต่ว่าคนเยอรมันมาบอกว่าเขาไม่ได้เรียก 4711 เธอเขาเรียกว่า 4711 ก็คือ 4711 เนาะก็คืออันเนี้ยจะอายุประมาณ 120 ปีแล้วนะคะ สมัยก่อนเนี่ย 4711 หรือ 4711 เนี่ยจะเป็นเสน่ห์ปลายจวักของผู้หญิงภูเก็ต เพราะว่า ใส่ผ้าเย็น นำเหนอสามีตอนกลับมาจากที่ทำงานเนาะพร้อมกับน้ำเย็น เปลี่ยนผ้าปูที่นอนก็ใช้น้ำหอมนี้ฉีด จะออกไปข้างนอกอบผ้าเสื้อผ้าตัวเองก็ใช้น้ำหอมนี้ฉีดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ คลาสสิกสุดๆ อยู่คู่กับผู้หญิงภูเก็ตจนวันนี้นะ
โต๊ะเครื่องแป้งของผู้หญิงเต็มไปด้วยของใช้ส่วนตัวมากมายค่ะ ทั้งน้ำหอมแป้งจากต่างประเทศมากมาย บ่งบอกได้ว่าผู้หญิงไม่ว่ายุคสมัยไหนก็รักสวยรักงามกันทุกคนค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือที่เราเจอในตู้นี้ก็คือที่ฉีดน้ำหอมนี้ สมัยก่อนเยอะนะ สมัยก่อนเยอะนะเยอะนะ ผู้หญิงสมัยก่อนเยอะอะคือน้ำหอมซื้อมาก็ซื้อมาใช่ปะก็ต้องมาตวงใส่ขวดนี้นะคะ แล้วขวดนี้ก็ต้องเป็นขวดที่แบบ import มานั่นนั่นนี่ แล้วเวลาฉีดก็อย่างนี้ พยายามเก็บไว้ให้ดูเพื่อที่จะให้รู้ว่าสมัยก่อนเนี่ย ไม่ได้อยากโชว์ความ luxury ของการใช้ชีวิตนะ อยากโชว์ว่ามันมีความหลากหลายของการทำธุรกิจกับหลายประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าที่เราใช้มันเป็นแหล่งที่มาจากประเทศต่างๆ ซึ่งมันมา reflect อยู่ในวัฒนธรรมที่เราใช้ชีวิตประจำวัน เยอรมัน อิตาลี อังกฤษ อย่างเงี้ยค่ะ มันจะมาสเปนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันถือว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่น่าสนใจนะ เพราะว่าฝรั่งเองอย่างมีฝรั่งก็เวลาเขามาดูอะเขาบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเขาเคยเห็นของแม่เขาแต่มันก็ไม่มีแล้วที่บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาถ่ายรูปกันใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็ดี ค่ะ
ก็เป็นมุมของผู้หญิงจริงๆนะคะตรงนี้
เป็นมุมผู้หญิงจริง แล้วจุ๋มแขวนเอาไว้ให้ดูก็คือเสื้อเนี้ย อายุ 50 กว่าปีแล้วนะคะ จะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นผ้าป่านมัสลิน ป่านมัสลินจะเป็นป่านที่นุ่มมากแล้วก็ซีทรู สมัยก่อนนอกจากใส่เสื้อนี้แล้วอ่ะ อีกอันหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากคือเสื้อใน เพราะถ้าเสื้อบางขนาดนี้เสื้อในต้องเลิศมาก เพราะฉะนั้นสมัยก่อนเราไม่ได้ซื้อเสื้อในที่ซื้อนะ เราตัดพอดีสวยเพี้ยเข้ากับตัว แล้วในเสื้อในก็จะมีกระเป๋าเอาไว้เก็บเงิน
วันนี้ได้รู้จักกับผู้หญิงในยุค8ทศวรรษเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งเสื้อผ้าที่สวมใส่และเครื่องสำอางดูแลผิวพรรณ ชั้น2ของบ้านอาจ้อยังมีอีกห้องที่น่าสนใจ ก็คือห้องแต่งงานหรือห้องเรือนหอนั่นเองค่ะ
ชั้น2จะเป็นไม้หมดเลยนะ ห้องนี้เป็นห้องที่มงคลที่สุดในบ้านพ่ออากงอาม่าแต่งงานกันในห้องนี้นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นเตียงที่แกส่งตัวจริงๆแต่ว่าฟูกจะตกใจฟูกจริงๆนะฟูกบางกว่านี้เยอะอันนี้ฟูกใหม่ นะครับแต่เวลาลูกค้ามาเที่ยวเนี่ยจะมีป้ายนี้เขียนอยู่ อันนี้เป็นการแต่งงานแบบคลุมถุงชนนะครับถ้าเป็นบ้านของอากงอาม่าเนาะฝ่ายพ่อ อันนั้นเลือกคู่กันเองก็คืออากงอาม่าที่แต่งที่นี่แต่ถ้าเป็นอากงอาม่าฝ่ายคุณแม่ คลุมถุงชน นะครับแต่ปรากฏว่าผลที่ออกมาเนี่ยคืออากงอาม่าฝ่ายอากองเนี่ยมีลูก3คนแต่อากงอาม่าฝ่ายอาม่ามีลูก10คนแต่จะบอกว่าห้องนี้เนี่ยอยากให้คนได้มาดูเพราะห้องนี้ถือเป็นห้องมงคลจริงๆด้วยศาสตร์ฮวงจุ้ยด้วยตกเป็นตำแหน่งเป็นตำแหน่งเงินทองด้วยแล้วอากงอาม่าออสเองก็ครองรักกันมายาวนาน ก็เพิ่งแยกจากกันก็ตอนที่อากงไม่อยู่นี่เตียงโบราณเลยแล้วเรียกเตียงสี่เสา จริงๆอ่ะมาแล้วว่าผมอยากให้เขาได้ครบนะทั้งเรื่องอาหารเพราะว่าอาหารเนี่ยได้มาทานวัฒนธรรมดั้งเดิมของเราทานอาหารเสร็จแล้วรู้เรื่องราวอาหารเสร็จแล้วมารู้เรื่องราวบ้าน ได้มาเที่ยวได้มาชมแล้วก็มีโอกาสก็อยากจะเนี่ยแหละจะได้ร่วมบุญกันนะไปทำช่วยเด็กช่วยอะไร
มาค่ะ แค่นี้เลย ขอให้มา กินอาหาร มาพัก มาเที่ยว มาขอพรพระพิฆเนศบอกเลย ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด คนตอนนี้ตรงว่าคนแก้บนอะมาเยอะพอๆคนกินข้าว <laughs> มิชลินของตุ้มเลียทั้งสายมูสายกิน สายวัฒนธรรม สายเที่ยว สายโซเชียล พรีเวดดิ้งอยากให้มาค่ะ เพราะว่าทุกๆบาทที่ใช้ที่นี่ มันช่วยได้อีกหลาย ๆ ชีวิตจริง ๆ อย่างคาดไม่ถึง
ก็ที่นี่ก็เปิดทุกวันครับเปิด 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มแต่ครัวเราปิด 3 ทุ่มแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่เองพยายามจะอยู่เองให้ได้มากสุดแต่บางครั้งไม่อยู่ต้องไปทำธุระในเมืองเนี้ยก็จะมีคุณแม่พาเล่ามีน้องๆพาเล่าถ้าโชคดียิ่งกว่านั้นจี้จุ๋มอยู่จะฮามากจะกลายขอนี่จะเป็นเหมือนสารคดีนิดนึงถ้าเป็นจี้จุ๋มนี่จะเป็น comedy ผสมด้วยลูกค้าก็จะโดนแซวด้วยสนุกมากไม่น่าเชื่อวันนี้มันมาไกลมากเลยอ่ะเราก็ ยัง เรียกว่าเราก็ดีใจที่มันมาถึงขนาดนี้ได้อะไรเงี้ยเกินฝันไปแล้วตอนนี้ คนที่ปลื้มสุดน่าจะเป็นคนนี้ ร้องไห้ไม่รู้ตั้งกี่รอบแล้ว
นี่คือบ้านอาจ้อหรือบ้านของทวด หนุ่มชาวจีนที่เดินทางไกลมาจากโพ้นทะเลเมืองกวนซาน บ้านเกิดที่ประเทศจีนมาสู่เกาะภูเก็ต อักษรจีนบนเสื้อที่โกออสและพนักงานใส่ คืออักษรเดียวกันกับป้ายเหนือประตูที่สลักเอาไว้ ก็คือคำว่ากวนซานนั่นเองค่ะ วันนี้ขวัญได้ซึมซับกลิ่นอายจากวันเก่าที่ลูกหลานเล่ามาอีกครั้งอย่างพิถีพิถันในบ้านอาจ้อที่บ่งบอกได้ดีถึงความตั้งใจจริงของทายาททั้ง 3 คนค่ะ ที่อยากจะสานต่อสิ่งที่อาจ้อเคยทำนั่นคือการเป็นผู้ให้จนเกิดเป็นมูลนิธิบ้านอาจ้อ มูลนิธิเพื่อเด็กยากจนและด้อยโอกาส ไม่ใช่เพียงแค่เด็กเท่านั้นที่บ้านอาจ้อช่วยเหลือ แต่การให้นี้รวมไปถึงประชาชน ในเขตพื้นที่ตำบลไม้ขาว ก็ได้รับอานิสงส์เกิดการจ้างงานกระจายรายได้สู่ชุมชน สร้างความยั่งยืนให้กับชาวบ้าน โดยมีบ้านอาจ้อเป็นเบ้าหลอมให้ชุมชนเข้มแข็งไปพร้อมๆกันค่ะ หากคุณผู้ชมอยากมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือเด็กๆ ในมูลนิธิบ้านอาจ้อก็สามารถติดต่อไปได้ค่ะที่มูลนิธิบ้านอาจ้อหรือจะออกเดินทางมาชมบ้านอาจ้อมาขอพรพระพิฆเนศปางสุขสมปรารถนา มาทานอาหารมิชลิน มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์บ้านอาจ้อก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการให้โอกาสให้อนาคต และให้ชีวิตกับเด็กๆเหล่านี้ได้ค่ะ มาร่วมกันเป็นผู้ให้ เช่นเดียวกับที่บ้านอาจ้อให้เด็กๆ และสังคมกันเถอะค่ะ สวัสดีค่ะ